ศตวรรษที่ 11 ศตวรรษแห่งการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาทางเทคโนโลยีอย่างไร้ขีดจำกัด ประเทศไทยกำลังเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในอาเซียน การเติบโตและการแข่งขันทางเศรษฐกิจที่สูงขึ้น ส่งผลให้ประชากรในประเทศต้องพยายามปรับตัว และพัฒนาทักษะความสามารถ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีในสังคม แต่ในขณะเดียวกันในประเทศไทยของเรา ก็ยังมีวิถีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นคำตอบของทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 11
เห็นฉันเห็นโลกมันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้
ในวันนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงสวนลุงคมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่
ซึ่งณพื้นที่แห่งนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตแบบพอเพียงค่ะ
คิดแค่เฝ้าดู รู้ว่ามันเป็นอย่างไร
แต่จะเป็นอย่างไรนั้นจะใช่แบบที่หลาย ๆ คนเข้าใจหรือเปล่า เราได้มาหาคำตอบกับลุงคมเจ้าของสวนแล้วค่ะ ซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงนะคะ ลุงคมก็พาเดินชมรอบ ๆ สวนค่ะ คุณลุงคะสวนเนี้ยค่ะ มีพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
ก็สวนนี้เป็นสวนที่ผมทำเองเพราะฉะนั้นผมมีความสามารถที่จะดูแลได้แค่10 ไร่
ซึ่งก่อนจะปลูกสร้างอะไรนะคะ ลุงคมก็จะมีการวางแผนไว้ก่อนเลยค่ะ โดยตรงกลางของสวนนะคะ ก็จะเป็นสระน้ำค่ะ ที่คุณลุงขุดขึ้นมาค่ะ ซึ่งจะเป็นที่อยู่ของผักกระเฉดปลาแล้วก็เต่าค่ะ ซึ่งก็กลายเป็นแหล่งอาหารเล็กๆ ภายในสวนของคุณลุงนะคะ แต่นอกจากแหล่งอาหารในน้ำแล้วนะคะ บนพื้นดินก็ยังมีผักผลไม้มากมายเลยค่ะ ซึ่งก็กลายเป็นแหล่งอาหารอีกแหล่งหนึ่งภายในสวนของคุณลุงค่ะ เดินมาเรื่อยๆ จนพอถึงช่วงเที่ยงนะคะ ก็เลยถามคุณลุงว่าคุณลุงคะ แล้วคุณลุงกินข้าวเมื่อไหร่คะ แล้วกินข้าวยังไง
คือปัญหาของมนุษย์อยู่ที่การกินและส่วนมากคนเราจะเลือกกินซึ่งคุณค่าทางอาหารมันอาจจะไม่มีก็ได้เพราะฉะนั้นก็ผมก็ใช้สูตรมีอะไรก็กินในนั้นไม่ต้องเลือกไม่ต้องมีเวลา
อืมค่ะก็ได้คำตอบที่น่าประหลาดใจมานะคะ เราก็เลยได้โอกาสค่ะ ฝากท้องไว้กับคุณลุงค่ะ ซึ่งคุณลุงก็ใจดีมากเลยค่ะ ได้หาอาหารให้พวกเราทานกัน คุณลุงก็เลยไปจัดการหาเสียมมา แล้วก็จะมาขุดมันให้พวกเราค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือเกษตร ถ้าเราจะซื้อใหม่มันก็แพงถ้าสมมติว่าเราจะไปหาจากร้านขายเศษเหล็ก มันจะมีทุกอย่างเลยแล้วเราก็เอามา ทำใหม่แล้วอย่างอันนี้เป็นเหล็กแหนบซึ่งมันเหมาะที่จะทำเป็นเสียมและแข็งแรงมากเลย แทนที่เราจะไปซื้อเสียมราคา เป็นร้อยแล้วก็ไปซื้อเหล็กแหนบเขากิโลนึง20 บาท
เหล็กแหนบนี่คืออะไรเหรอคะคุณลุง
เป็นเหล็กที่เขาใช้ทำแหนบรถยนต์แล้วความแข็งมันทนแล้วมันก็คมด้วยแล้วเราก็
อ๋อ
เอาแป๊บอีกท่อหนึ่งมาออกใส่แล้วก็เสียบไม้เข้าไป
อ๋อ
ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วมันใช้งานได้ดี
พอคุณลุงได้เสียมแล้วนะคะ คุณลุงก็มาขุดมันให้พวกเราทานกันค่ะ ซึ่งหัวใหญ่มากคือ วีน่าไม่เคยเห็นมันเลือดนกสดๆจากต้นที่หัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนค่ะ
นี่จะเป็นหัวใหญ่
อันนี้หัวใหญ่มากนะคะ พอเราได้ผลไม้มาแล้วนะคะ เราก็เอามาย่างไว้บนเตาถ่าน แต่ว่าวิธีการที่เราจะเอามันมาวางไว้บนเตาเนี่ย เราได้ใช้ไม้ไผ่ค่ะลุงก็ไปจัดหาไม้ไผ่มาให้ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เหลา แล้วก็กลายเป็นที่เสียบมันค่ะ เราก็ทานอาหารไปคุณลุงก็ได้ให้ความรู้กับพวกเรามากมายระหว่างการทานอาหารกันนะคะ จนทานอาหารเสร็จก็ได้มีการนำถาดที่เราเอามาใช้ในการรองกล้วยย่างมันย่างนะคะ เอามาล้างค่ะ ซึ่งวิธีการล้างก็ไม่เหมือนที่เราเคยล้างกันที่บ้านนะคะ เพราะว่าน้ำยาล้างจานที่เราใช้เนี่ยเป็นน้ำขี้เถ้าค่ะ ส่วนฟองน้ำที่เราใช้เนี่ยเป็นกาบมะพร้าวค่ะ ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการขัดล้างจานได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนกาบมะพร้าวนะคะ คุณลุงก็เล่าว่าในทุกๆวันนะคะ คุณลุงก็จะไปรับกาบมะพร้าว หรือว่าพวกจาวมะพร้าว พวกเศษกระดาษ หรือกะปิที่ไม่ใช้แล้วเหล่านี้ค่ะ จากโรงงานบริเวณแถวๆนี้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่โรงงานเหลือใช้แล้วค่ะ คุณลุงก็ได้นำมาใช้ประโยชน์ ซึ่งกาบมะพร้าวเนี่ยนอกจากที่นำมาใช้ขัดใช้ล้างจานแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญเลยคุณลุงเอามาใช้ทำเป็นปุ๋ยค่ะ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่คุณลุงเรียกว่าปุ๋ยหมกนำมาฉีกแล้วก็มาวางไว้ใต้ต้นไม้นะคะ ช่วยกักเก็บน้ำอุ้มน้ำให้ความชุ่มชื้นแก่ดินและต้นไม้ตลอดเวลาด้วยค่ะ เราก็ได้พบว่าคุณลุงนะคะ มีวิถีชีวิตที่สงบและเรียบง่ายมากเลยค่ะ ไม่ต้องดิ้นรนแข่งขันกับใคร อาหารก็สามารถหาได้ภายในสวนนะคะ เป็นชีวิตที่มีความสุขค่ะ เพราะสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในหลายร้อยรูปแบบของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ซึ่งในแต่ละรูปแบบนะคะ ก็จะมีหลักคิดที่เหมือนกันค่ะ นั่นก็คือการนำทรัพยากรที่มีอยู่ มาใช้อย่างพอประมาณ ไม่มากไม่น้อยเกินความจำเป็น ไม่สร้างความเดือดร้อนค่ะ ทรัพยากรในสวนของลุงคมนะคะ ก็คือผืนดิน ผืนน้ำ ผืนป่า และภูมิปัญญาค่ะ ส่วนทรัพยากรของคนในเมืองนะคะ ก็คือความรู้ความสามารถหรือแม้กระทั่งเงินตราค่ะ ซึ่งเมื่อเรานำสิ่งเหล่านี้นะคะ มาใช้อย่างคุ้มค่า ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช้อย่างมีเหตุผลเหมาะสมกับสภาพของตัวเราแล้วนะคะ เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ไม่ว่าในศตวรรษที่ 11 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตามค่ะ